ป๊าด พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ข่อยไปเห็นอันในต่อต่อกับในอันเฟซข่อย คนมาคอมเมนต์ด่าข่อย แล้วก็ไปเว้าเขาว่า ข่อยน่ะมีคนใหม่ คือแฟนใหม่ พี่น้อง หมู่เจ้าไปคอมเมนต์นี่ แล้วเอารูปเขาไปลงในต่อต่อ คือเต็มมากนะคะ เอาไปลงไปดราม่ามัน เนี่ย คนนี้ค่ะ ที่หมู่เจ้าเอาไปลง อันข่อยลงแคปชั่นว่าแฟนบ่นี่ อีอี ก็ต้องดูว่าข่อยโพสต์ตั้งแต่วันไหน ข่อยโพสต์ตั้งแต่ 6-7 มื้อที่แล้วพุ้นพี่น้อง แต่บ่ทันเกิดอันนั้นพุ้น นี่ แล้วไปลงแล้วไปคอมเมนต์ คือแบบ เสียๆ หายๆ แหม ก็คือคนคนนี้นะพี่น้อง อย่าไปเว้าให้เพิ่นเด้อ และอย่าเอารูปเพิ่นไปลงทั่วทีปทั่วแดน เพราะเพิ่นน่ะบ่แม่นแฟนใหม่ข่อย ที่ข่อยลงว่าจั่งซั้นน่ะ คือแบบเราไปถ่ายกับดารา เฮาก็ลงแบบหยอกๆ เข้าใจบ่ แล้วค่อยลงก่อนแล้ว ค่อยลงตั้งนานแล้ว คือถ่ายกับอันป้อง คือถ่ายกับดาราหลายๆ คนล่ะ ค่อยลง อันนี้นะ เพิ่นเป็นดาราเด้อพี่น้องคนเนี่ย เพิ่นเป็นดาราช่อง 7 เป็นดาราหนังจักรๆ วงศ์ๆ เป็นเงาะป่า เป็นนู่นนี่นั่น หนังพื้นบ้านนะพี่น้อง เพิ่นบ่แม่นแฟนข่อย แล้ววันนั้น มื้อไปบ้านนั้น พระเอกสั้น ชัยนาทน่ะ เพิ่นจ้างมาเล่นนั่นละคร แล้วข่อยรับบทเป็นผัวเมียกันกับเพิ่น ข่อยก็เลยมีการกอดเอวนู่นนี่นั่นกัน ก็คือในละครน่ะ ก็เป็นแฟนกันกับคนนี้ แล้วก็บางคนเขาซื้อตั๋วเข้าไปในไลฟ์แบบไปแคปเอารูปนั่นรูปนี้ คือมันไม่ใช่นะคะ อย่าไปลงทั่วทีป บ่แม่นหยังดอก ถ้าเพิ่นเสียหาย แล้วเพิ่นไปฟ้องหมู่เจ้าน่ะ ข่อยบ่รับผิดชอบนำเด้ อย่าไปลงทั่วทีปทั่วแดน ก็ต้องหาข้อมูลก่อนว่าคนนี้เป็นใครอะไรยังไง ไม่ใช่ไปเว้าให้เพิ่นทั่วทีปทั่วแดนเด้อพี่น้อง เพิ่นเป็นดาราช่อง 7 นะคะ แล้วไปแสดงละครด้วยกัน แสดงละครนั่นสั้นทั้งเวทีนำกัน ก็เลยได้เข้าฉากรับบทเป็นแฟนกัน ก็เลยในฉากนะรับบทเป็นแฟนกัน ก็เลยได้เข้าฉาก มีกอดเอว มีกอด มีหอมแก้มนู่นนี่นั่น ไม่เคยคุยกันมาก่อน และไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เพิ่งรู้จักแต่แค่วันนั้น และก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย เพิ่นเป็นดารา เป็นบ้า เพิ่นสิเป็นแฟนข่อยจั่งใด สิมามักกันจั่งใด มันเป็นไปบ่ได้พี่น้องขา อย่าไปเว้าทั่วทีปทั่วแดน เพิ่นสิเสียหายนะคะ ข่อยนี่บ่เป็นหยังดอก เพิ่นน่ะสิเสียหาย ว่าข่อยไปมีแฟนใหม่เป็นผู้นี้ผู้นี้ เพิ่นเป็นดารานะคะ ต้องไปหาข้อมูลดีๆ นะคะ คนนี้ เพิ่นเป็นดารา สิมาเป็นแฟนใหม่จั่งใดพี่น้อง เพิ่นเป็นดาราเด้นี่ ในฉากน่ะ เรารับบทน่ะ ก็คือเราเป็นแฟนกัน เบิ่ง ข้อยสิหาตอนรูปที่เพิ่นแสดงหนัง ข้อยก็บ่ฮู้ด้วยซ้ำเด้ว่าเพิ่นชื่อหยังบัด เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่ง ข้อยพิมพ์ก่อน จำได้ว่าเพิ่นแสดงเงาะป่าบ่ แสดงเงาะป่าครั้งหนึ่งนี่แหละ แล้วก็แสดงอะไรอีกครั้งหนึ่ง ข้อยก็หาบ่เห็นพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเป็นดาราช่อง 7 แล้วก็หลายเรื่องที่เพิ่นแสดงนะคะ เรื่องหนังบู๊หนังหยังเพิ่นก็มีแสดงก็มี ไปหาข้อมูลก่อนนะคะ เอาเป็นว่าเพิ่นเป็นดารา เพิ่นบ่แม่นแฟนข่อย บ่แม่นมือที่สามของข่อย บ่แม่นหยังทั้งสิ้น ไม่ต้องไปหาข้อมูล ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็คือให้เข้าใจว่าข่อยกับต้อมน้อยตกลงกันดีแล้ว และต้อมน้อยก็อยากที่จะแยกไปดูแลพ่อด้วยนะคะ ที่ถามบางคนก็ว่า ข่อยคือบ่ไห้ ข่อยคือบ่โศกบ่เศร้า เป็นหยังคือมีแต่ต้อมน้อยไห้ พี่น้องก็สิมาไห้ มาทุกข์มาทรมานเฮ็ดหยัง ในเมื่อว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องทำใจยอมรับ อาจจะทำใจไม่ได้หรืออะไรยังไงกะ ข้อยเป็นคนที่มูฟออนเร็ว เป็นคนที่เคยผ่านความตายมาแล้ว อันใดที่มันทุกข์มันทรมาน ข้อยก็บ่อยากคิด บ่อยากไปสนใจ เพราะว่าสุขภาพร่างกายข้อยมันไม่ได้แข็งแรง ข้อยก็บ่อยากเอามาคิด บางคนก็ว่า เขาจะดูแลเธอได้เหมือนต้อมน้อยไหม สงสารต้อมน้อยมาก นู่นนี่นั่น เขาสิเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเธอบ่ยามเธอป่วย พี่น้อง เขาบ่แม่นแฟนข่อย เขาไม่ใช่แฟนนิลุยนะคะ เข้าใจดีๆ นะคะ เขาไม่ใช่แฟนนิลุยค่ะ อย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้อง ก็อย่าไปตีข่าวมั่วๆ เสียๆ หายๆ เกี่ยวกับเพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเสียหายเด้ ก็เอาเป็นว่า ถ้าถามว่าตอนนี้ให้กลับมาตอนนี้มันก็ไม่ได้หรอกค่ะ เราก็ทำหน้าที่พ่อกับแม่ไป กะเคยเถียงกันแล้วในเรื่องนี้พี่น้อง ก็คือไม่อยากทะเลาะกันซ้ำๆ ซ้ำๆ ในเรื่องเดิม ก็คือใช้ชีวิตเบิ่งก่อนว่ามันจะเป็นจั่งใดนะคะ ก็ทำหน้าที่พ่อกับแม่ มันก็อาจจะดีกว่าอยู่ในสถานะการเป็นแฟนกันก็ได้พี่น้อง คือเฮาสิบ่กล้าฮ้าย สิบ่กล้าด่าเขาเด้บาด เพราะว่าเขาบ่ได้เป็นผัวเฮา แม่นบ่ อยู่นำกันว่าอาจจะมีการด่าการฮ้ายกันเกิดขึ้น หรือบ่ก็อาจจะทะเลาะกันหนักไปก็กลายเป็นผิดกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นการตัดสินใจแล้วนะคะ ก็ทุกคนก็รักก็เข้าใจอยู่ค่ะ แต่ว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าคนที่คอมเมนต์เสียๆ หายๆ ว่าเพิ่นเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ว่าข้อยมีผู้นี้เป็นแฟน คือมันไม่ใช่ เขาเป็นดารา และข้อยโพสต์รูปกับคนหล่อๆ เนี่ย คนที่ได้ถ่ายกับพวกดารา กับคนที่เป็นนายแบบ คนที่หล่อๆ ข้อยก็สิว่าแฟนใหม่บ่นี่ แฟนบ่นี่ จั่งซั้นจั่งซี้ แต่ต้องไปดูว่าข้อยโพสต์ตอนไหน ข้อยบ่แม่นว่าข้อยเลิกกับผัวแล้วข้อยมาโพสต์เปิดโตเด้ ต้องดูดีๆ หาข้อมูลดีๆ นะคะ ไม่อยากให้เข้าใจผิด ไม่อยากให้ผู้ใดเสียหายนะคะ โตเพิ่นเองเพิ่นก็เป็นดารา เดี๋ยวเพิ่นจะเสียหาย อย่าไปโทษ อย่าไปโทษเพิ่น อย่าไปล่ามหาเพิ่นนะคะ มันไม่ใช่นะคะ ก็ข้อยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อหยัง ชื่อหยังน้อมื้อนั้น ก็ถ้ายุ้ยทำให้เสียหายต้องขอโทษด้วยนะคะ ข้อยเปิดได้ต่อ ว้าย ข้อยว่า ถ้านิลุยทำให้เสียหายต้องขอโทษด้วยนะคะ สำหรับคนที่นิลุยลงรูปด้วยนะคะ เพราะว่ามันลงตั้งนานแล้วนะคะ โอเคนะคะ พี่น้องให้เข้าใจ หาข้อมูลก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็เอ็นดู เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะถ่ายรูปถ่ายคลิปลงกับน้องพัดบ้าง กับต้อมน้อยบ้างให้ดูเรื่อยๆ นะคะ แต่ก็จะนานๆ ลงนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ